ความเดิมจากตอนที่แล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเราเหล่า Cameraman จะไม่รู้เลยว่า Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั้นยังมีชีวิตอยู่ แถมพวกมันยังอัปเกรดร่างกายให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็พวกมันกำลังผลิต G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ตัวปลอมออกมากันมากมายมหาศาล และพวกมันก็ส่ง G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ออกไปที่ต่างๆของเมืองตัดกลับมานะเหล่า Cameraman ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเหล่า Cameraman นั้นกำลังฉลองเพราะว่ารู้ว่า G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet แล้วก็ Titan Doctor Skibidi Toilet นั้นได้ถูกจัดการไปแล้ว และพวกเหล่า Skibidi Toilet ที่เป็นไททันต่างๆ ต่างก็รวมกลุ่มกันแล้วก็จะบุกฐานทัพของเหล่า Cameraman แต่ก็โดน Titan TV Man นั้นหยุดยั้งแล้วก็กำจัดพวกมันไปจนหมด จากนั้นพวกเหล่า Cameraman จึงจัดกองทัพเตรียมยึดฐานทัพของพวกเขาคืนมา ที่แรกนั่นก็คือทางเข้าภายในเมือง ส่วนที่ถัดไปนั่นก็คือเมืองเล็กทางเข้าเมืองจากชานเมือง แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ได้มีไฟ Toilet จำนวนมหาศาลบุกเข้าไปยึดเมืองเล็ก จากนั้นเหล่า Cameraman อย่าง Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ต้องจัดการพวกมันเพื่อยึดเมืองเล็กของพวกเราคืนมา จากนั้นไม่นานพวกไฟ Toilet ก็ถูกจัดการไปจนหมด ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Skibidi Toilet จะวางแผนเข้ามายึดเมืองต่างๆ อย่างเป็นแผนมากขึ้นดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรแปลกๆ ทั้งที่บอสของพวกมัน Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ถูกจัดการไปแล้วกันนะ จากนั้นไม่นานตัดกลับมาเมืองที่ Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man ที่เคยยึดฐานทัพตรงนี้เอาไว้ แต่ตอนนี้กลายเป็นของพวกเหล่า Cameraman แล้ว พวกเขาได้เฝ้าฐานทัพอย่างเบื่อหน่ายเพราะว่าไม่มีพวก Skibidi Toilet เข้าไปบุกเลย จากนั้นไม่นานดูเหมือนว่าจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น เมื่อ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ตัวปลอม บุกเข้ามาอย่างเป็นฝูงแล้วก็จัดการพวกเราเหล่า Cameraman ไปจนหมด จากนั้นเมื่อพวกมันรวมกลุ่มกันยึดครองเมืองนี้ เบื้องหลังของพวกมันนั่นก็คือ Titan Doctor Skibidi Toilet ร่างอัปเกรด แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ร่างอัปเกรดเช่นกัน ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันจะกลับมาและยึดฐานทัพของพวกมันคืนจากพวกเหล่า Cameraman เป็นที่เรียบร้อย ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman เริ่มจะสงสัยแล้วว่าพวก Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั้นอาจจะยังไม่ตายจริงๆก็ได้นะ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman ต้องระวังมากขึ้นจากพวกเหล่า Skibidi Toilet ศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป พวกเราจะชนะเหล่า Skibidi Toilet แล้วยึดฐานทัพกลับคืนมาได้หรือไม่ หรือว่าพวก Titan Doctor Skibidi Toilet นั้น แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet จะพาพวก G-Man ตัวปลอมบุกเข้าฐานทัพของเหล่า Cameraman กันนะ แล้วก็ Titan TV Man จะสามารถหยุดยั้งพวกมันได้หรือไม่ พวกเราก็ต้องไปรอดูกันเลยดีกว่า และแล้วเมือง Skibidi ตรงนี้ก็กลายเป็นของพวกเหล่า Skibidi Toilet อีกครั้ง เพราะว่าตอนนี้พวก Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man ปล่อยให้ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ตัวปลอมนั้น เข้ามาดูแลเมืองนี้โดยเฉพาะ เพราะว่าตอนนี้พวกมันดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งเอามากๆเลย พวกเหล่า Cameraman ตัวธรรมดาไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกมันได้ และแล้วตอนนี้เมืองทั้งเมืองก็กลายเป็นของพวกเหล่า Skibidi Toilet อย่างเต็มตัวนะเมืองนี้ ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นเหล่า Cameraman หรือว่าหน่วยงานอื่นๆก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ เพราะว่าถูก G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ตัวปลอมนี้หยุดยั้งเอาไว้ และเมืองนี้ก็กลายเป็นของพวกเหล่า Skibidi Toilet อีกครั้งหนึ่งจากนั้นไม่นานเมื่อหน่วยสำรวจของเหล่า Cameraman เริ่มตะหงิดใจว่าทำไมสัญญาณจากคนที่อยู่ในเมืองนี้หายไป พวกเขาก็ได้แต่เข้ามาสำรวจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้ พวกเขาก็ต่างทำสิ่งต่างๆที่ควรทำโดยการที่เขาเข้ามาดูว่าเมืองนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมี G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ตัวปลอมโผล่ออกมา แล้วก็เข้ากำจัดพวกเหล่า Cameraman ที่อยู่ตรงนี้ และแล้วพวกเขาก็ถูกกำจัดไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ที่เป็นตัวปลอมพวกนี้จะเก่งเกินไปจนกว่าหน่วยของเหล่า Cameraman ตัวธรรมดาไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกเขาได้ แต่สิ่งที่เสียหายสำหรับพวกมันนั่นก็คือ พวกมันชอบโจมตีพวกเดียวกัน เพราะว่าพวกเดียวกันนั้นอาจจะทำร้ายพวกเดียวกันได้ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันก็เป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ที่ Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ตัวจริงนั้นสร้างขึ้นมาอย่างมหาศาล จากนั้นนะเมืองเล็กแถบชานเมืองดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเหล่า Cameraman จะเตรียมกองทัพเข้ามาเฝ้าเมืองนี้ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเหล่า Skibidi Toilet ที่ยังอยากจะยึดครองเมืองนี้อยู่ พวกเขาจึงจัดกองกำลังใหญ่เพื่อจะยึดครองเมืองนี้แล้วก็ดูแลเมืองนี้ให้กลายเป็นของเหล่า Cameraman จากเมืองนี้พวกเขาก็ได้รู้ว่าพวกเหล่า Cameraman ที่เข้าไปสำรวจเมือง พวกเขาก็ได้รู้ว่าสัญญาณของหน่วยที่เข้าไปสำรวจเมืองที่มี Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ได้อยู่ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าสัญญาณของพวกเขาที่อยู่ในเมืองนู้นได้หายไปแล้ว ในตอนนี้พวกเขาก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมสัญญาณจึงหายไป พวกนั้นถูกอะไรจัดการ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะสงสัยมากๆเลย ต้องส่งใครสักคนเข้าไปสำรวจดูว่าในเมืองนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะถึงโดนพวกเหล่า Skibidi Toilet ยึดครองได้อย่างง่ายดายทั้งที่ไททันด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ก็ได้ตายลงไปกันแล้ว ดูเหมือนว่าข้อสงสัยในครั้งนี้ พวกเราเหล่า cameraman นั้นต่างก็ต้องไขข้อสงสัยนี้ให้กระจ่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยทุกคนคือบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับผมพวกผมได้ส่งหน่วยสำรวจในเมืองนู้นนะครับผมนะเพราะว่าจาก part ที่แล้วนะครับผมมีแบบหน่วยที่อยู่ในนู้นนะครับที่เฝ้าเมืองนู้นอยู่อ่ะได้หายไปอย่างกระทันหัน พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำร้ายพวกเขานะครับผมนะเราก็เลยต้องส่งหน่วยสำรวจไปแต่หน่วยสำรวจพวกนั้นน่ะอยู่ๆสัญญาณก็หายไปอย่างทันทีเมื่อเข้าไปที่ในเมืองนะสิมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย แล้วดูเหมือนว่าเราก็น่าจะต้องเข้าไปดูเองนะเนี่ยเพราะว่าแบบถ้าเราเอาไปเยอะนะครับทุกคนนะก็อาจจะโดนแบบกำจัดเยอะนะครับทุกคนแต่ถ้าเราเข้าไปทีละน้อยๆคนน่ะเราจะแอบจะเข้าไปอย่างง่ายดายนะครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย cameraman หมายเลขหนึ่งอย่างเราได้สงสัยมากๆเพราะว่าตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า cameraman หมายเลขหนึ่งอย่างเราอ่ะเป็นหัวหน้าหน่วยของพวกนี้นะครับผมให้มาเฝ้าเมืองนี้ไว้เมืองเล็กตรงเนี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยมันจะมีพวกเหล่า Skibidi Toilet บางตัวนะครับอยากจะยึดครองเมืองนี้ให้ได้ก็เลยแบบส่งเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องกำจัดพวกมันนะครับอย่างเช่นไฟ Toilet เมื่อวานนะดูเหมือนว่าพวกมันน่ะเข้ามาแล้วก็เข้ามาโจมตีผมเฉยเลยแต่ดีๆนะผมจัดการพวกมันไปจนหมดแล้วแต่จะว่าไปพวกนายฉันขอฝากเมืองนี้หน่อยละกันนะฉันอยากให้พวกนายเฝ้าเมืองนี้ไว้อะฉันจะเข้าไปดูเมืองฝั่งนู้นหน่อยเมืองของพวกเหล่า Skibidi Toilet อะในตอนเนี้ยสัญญาณของพวกพ้องของเราได้หายไปแล้วอะฉันจะไปดูสักหน่อยหนึ่งละกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะพวกนายไม่ต้องตามมานะเพราะว่าถ้าแบบเราเดินทางไปเยอะเกินไปอะเมืองนี้จะไม่มีคนคุ้มกัน ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีคนอยากจะไปกับเราเลยนะเนี่ย <laughs> ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนอยากจะไปกับเราเลยอะดูโหโอเคฉันไปคนเดียวก็ได้โอ้โหเอ้ยตายเถอะไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะครับทุกคนนะไปดูว่าเมืองนู้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับว่าเมืองนู้นอ่ะมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆแหละผมคิดว่านะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าหน่วยที่เราส่งไปเท่าไหร่อ่ะก็ได้ตายหายไปแล้วก็แถวๆนี้เหล่า Skibidi Toilet แทบจะไม่มีแล้วดูดิเห็นปะก็คือแบบเหล่า cameraman เราส่ง Titan TV Man มากำจัดพวกมันนะครับทุกคนนะพวกมันก็เลยแบบหายไปจากตรงนี้ไปเป็นจำนวนมากเลยนะแต่ตอนนี้เราต้องเดินตามถนนนี้ไปแล้วก็ไปดูว่าตรงนู้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะเราจะได้รู้ว่าทำไมหน่วยที่เราส่งไปได้หายไปนะครับผมไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยวโหข้ามสะพานตรงนี้ไปก็น่าจะเป็นโซนของเมืองนู้นแล้วนะผมคิดว่านะเมืองของเหล่า Skibidi Toilet นะครับผมนะถ้าจะเรียกว่ามันเป็นเมืองของ Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man อ่ะมันยาวเกินไปนะครับทุกคนเอาเป็นว่ามันเป็นคือเมืองของ Skibidi Toilet แล้วกันนะครับผมเนาะมันดูเรียกง่ายดีนะครับผมโอ้ยดูดิตรงนี้มีไฟว่ะโอ้โห เหมือนว่าจะมีคนมาจุดไฟไว้ไม่ให้แบบพวกเราผ่านไปกันเหรอหรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยดับหน่อยละกันใครมันมาวางเพลิงแถวนี้นะโอ้โหโอเคดับสักหน่อยนึงละกันทุกคนโอเคไปอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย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 เดี๋ยวแอบก่อนเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยนั่นมัน G-Man Boss ของเรา Skibidi Toilet ตัวปลอมนี่หว่าเห็นปะผมจำหน้ามันได้นะครับผมไอตัวเนี้ยมันตัวปลอมนี่เนี่ยเห็นป่ะหน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตาแบบทุเรศทุลังเหลือเกินเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวปลอมนะครับผมทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยอย่าบอกนะว่าพวกมันน่ะเข้าไปยึดฐานทัพกันเหรอเอ้ยมันแย่เกินไปแล้วทุกคนดูเหมือนว่าพวกมันนะครับผมน่าจะส่งหน่วยG-Man Boss ของเรา Skibidi Toilet ตัวปลอมเข้ามายึดฐานทัพตรงนี้นะครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ดูดิมันตันทางไว้ว่าทำไงดีวะเนี่ยเหมือนว่าเราจะต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนนะไปเดี๋ยวเราอ้อมไปทางที่เราเคยไปดีกว่านะครับตรงนี้ไม่น่าได้ว่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคนอยู่ดีมันมายึดฐานทัพตรงนี้เฉยเลยว่ะแล้วทำไมพวกเราเหล่า cameraman สู้ไม่ได้วะเนี่ยเขาเหล่า cameraman ที่อยู่ตรงนี้ทำไมสู้ไม่ได้อะแทนที่จะสู้ได้สักหน่อยนึงนะเว้ยแต่แบบอยู่ดีสัญญาณหายไปพร้อมกันหมดเลยอะดูเหมือนว่าพวกมันอะจะวางแผนกันได้นะแต่ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวปลอมมันไม่น่าจะฉลาดไม่ใช่หรอผมคิดว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยว่ะแน่ๆเลยทุกคนโอ้ยพอถึงสะพานตรงนี้นะถ้าเราข้ามสะพานตรงนี้ไปได้เราก็น่าจะต้องเข้าไปได้แล้วแหละโอเคไปเลยไปเลยไปเลยแล้วก็โอ้โหเอ้ยมี Skibidi Toilet ตรงนู้นด้วยว่ะดูดิเอ้ยอย่าบอกนะว่าเอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันเหมือนมันเห็นเราเดี๋ยวดีก่อนเอ้ยนี่มัน Fire Toilet ดีกว่าเดี๋ยวเรามีปืนอยู่โอเคปืนมานี่เลยแล้วก็อุ้ย Fire Toilet มา นี่แน่ยิงไปก่อนเลยแล้วกันนี่แน่ระเบิดไปเลยอุ้ยก็ยิงไม่โดน แล้วก็ยิงให้มันโดนโอเคตายไปเลยโอ้โหอยู่ดีมี Fire Toilet เฉยเลยว่ะแล้วก็ฝนตกอุ้ยถ้าเราไปตอนฝนตกแบบนี้มันไม่ดีนะครับทุกคนนะมันมองเห็นยากนะครับเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็รอให้ฝนหยุดตกนะครับผมตอนไหนฝนจะหยุดตกวะเนี่ยถามจริงโอเคเหมือนว่าพวกมันจะหยุดตกแล้วโอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อเลยละกันนะครับทุกคนแล้วก็มันมีอะไรเนี่ยอุ้ยมันเป็น Skibidi Toilet ที่มันมีเลื่อยนี่หว่าตัวนี้ดูดิโอ้โหอย่าบอกนะว่ามันฟังเฝ้าอะไรแน่ๆเลยว่ะว่าจะว่าไปเมืองนี้กลายเป็นเมืองของเรา Skibidi Toilet แล้วนี่หว่าโอเคโอ้ดูดิว่ามันเพียบเลยนะครับผมไอตัวนี้มาเดเพื่อนมาเดไหนไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ไม่ทำก็แย่แล้วโอ้โห ยิงก่อนเลยละกันโอ้ยตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ทำอะไรเรานะครับผมนี่แน่ไอตัวนี้มันสายตาสั้น นี่แน่ยิงไปเลยละกันโอ้โห โอเคเหมือนว่าเราจะเจอ Fire Toilet อยู่แถวนี้นะแล้วก็ ยิงไปเลยละกันนี่แหละโอเค ไปเข้าไปในเมืองดีกว่านะครับทุกคนเราต้องไปสืบดูนะครับว่าเดี๋ยวเฮ้ย ยิงไปโดน นี่เดี๋ยวนี่แน่ตายเศร้าเควโอเคล่วงลงไปเลยโอ้ยอยู่ดีมันมาตีข้างหลังเราเฉยเลยว่ะโอ้โหโอเคดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกคนเราจะเข้ามายังจุดเดิมของเราแล้วนะครับทุกคนนะเราต้องแอบเข้าไปนะครับถ้าเราไม่แอบเข้าไปดิเฮ้ย Fire Toilet Fire Toilet ไม่ได้หรอกนะ นี่แน่ยิงไปเลยแล้วก็ไอ้ตัวนู้นเฮ้ยเอาเดี๋ยวปืนไปไร นี่แหละเรียบร้อยโอเคทิ้งปืนไปเลยแล้วกันไปแล้วเราเข้าไปในเมืองดีกว่านะครับโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยดูดินั่นมัน G-Man ตัวปลอมนี่หว่าเห็นปะเนี่ยเห็นปะนั่นมัน G-Man บอสของเรา Skibidi Toilet ตัวปลอมนี่หว่าดูดิเฮ้ยมันมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยโอ้โหเราจะเข้าไปยากแล้วทุกคนนะเพราะว่ามันมี G-Man อยู่เอาไงดีอะ ไงดีวะเนี่ยทุกคนไปเดี๋ยวเราต้องโดดเข้าไปละกันมันมองไม่เห็นเราหรอกโอเคมันหันไปอยู่โอเคไปรีบไปดีกว่าอุ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมนะจะมี G-Man บอสของเรา Skibidi Toilet ตัวปลอมนะครับผมนะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคเราต้องเข้าไปฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นเรือดีกว่าไหมหรือว่ายังไงอุ้ยดูดิเราอยู่ข้างใต้มันเลยนะครับผมโอเคดีวะเนี่ยมันมองไม่เห็นเราหรอกเด้โอเคเราแอบไปนะครับผมเข้าไปเลยเข้าไปเลยแบบเนียนๆโอเคเหมือนว่า G-Man มันจะเดินไปที่อื่นแล้วโอเคมันมองไม่เห็นเรานะครับผมโอเคได้อยู่นะไอ้พวก G-Man พวกโหยแกมากระจอกไว้แกมาโง่โดเอ้ยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะบอกได้เลยเราต้องหาทางขึ้นไปก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกโอ้โหไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยดูดิ เราจะสามารถเข้าไปได้หรือเปล่าวะตรงนู้นโอ้โหเราขึ้นไปได้หรือเปล่าวะเราต้องหาทางขึ้นให้ได้นะครับผมโอเคทุบดิได้ปะตรงนี้ทุบไม่ได้นะครับผมเหมือนว่าในนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่านะให้เราแบบปีนขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่เดอันนี้น่าจะทำให้เราปีนขึ้นไปได้อยู่โอเคทุบไปเลยละกันแล้วก็ไปเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้นะครับผม ตรงนี้ละกันนี่โอเคเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเลยนี่เรียบร้อยครับผมตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนตรงนี้เป็นแบบนอกเมืองกันเหรอโอเคไปเดี๋ยวเราไปทางนี้เลยละกันเหมือนว่าในเมืองนี้มันจะมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่นะครับผมนะผมคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรอะเดี๋ยวเฮ้ยนี่ใครอะเดี๋ยว เฮ้ยมันแปลกๆไอ้ตัวนี้มันดูแปลกๆที่สุดแล้วเดี๋ยวนั่นมันด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่เป็นไททันนี่หว่าอย่าบอกนะว่ามันยังมีชีวิตอยู่แล้วก็นั่นมันอะไรอะลำแสงอะไรสักอย่างดูดิ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันอัปเกรดตัวเองงั้นหรอดูดิกลายเป็นแบบมีปืนใหญ่ลำแสงพิเศษด้วยเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีมันมีอะไรวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยมันอัปเกรดตัวเองเฉยเลยว่าไททันด็อกเตอร์ Skibidi Toilet อะอย่าบอกนะว่ามันยังไม่ตายกันหรอมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยทุกคนอยู่ดีแบบมันยังไม่ตายเฉยเลยเฮ้ยเอาไงดีทุกคนดูดิมันอยู่ข้างบนหัวเราเลยเนี่ยโอ้โหดูดิมันมีเพียบเลยโอ้โหดูดิเฮ้ยมันคือตัวแบบโอ้โหตัวอะไรแบบตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเหรอดูดินี่มันไททันด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่ว่าดีนะมันมองไม่เห็นเราโอ้ยมันอยู่ตัวสูงนะครับทุกคนเอาไงกันดีอ่ะดูดิตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนผมคิดว่าผมไม่น่าจะสู้มันไหวเนี่ยดูดิมันตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าโอ้เราขึ้นไปได้หรือเปล่าอุ้ยดูดิเราอยู่ข้างใต้มันเลยนะครับผมเราเข้าไปข้างในดีกว่านี่ดิโอเคอุ้ยดูดิมีไททันด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ตายว่ะตัวที่ไททัน TV Man สู้ไปอ่ะน่าจะเป็นตัวปลอมนะครับผมเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยผมคิดว่า G-Man บอสของเรา Skibidi Toilet อ่ะอาจจะยังมีชีวิตอยู่เหมือนกันก็ได้นะเพราะว่าแบบมันดูตายง่ายเกินไปแล้วก็มันดูแบบแปลกๆอ่ะโอเคเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมนะเราจะรู้แล้วนะครับว่าไททันด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man นะครับผมยังมีชีวิตอยู่นะครับทุกคนตอนนี้เราต้องรายงานฐานทัพละวอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสอง พวกเราเหล่า cameraman ทั้งหลายฉันมีเรื่องจะมาแจ้งเนี่ยจาก cameraman หมายเลขหนึ่งเนี่ยในตอนเนี้ยฉันอยู่ในเมืองของเหล่า Skibidi Toilet อ่ะคือตอนเนี้ยฉันมีเรื่องร้ายแรงจะมารายงานนะสิ คือจะบอกว่าตอนเนี้ยมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นน่ะ ฉันเจอ Titan Doctor Skibidi Toilet นะสิ มันยังไม่ตายอ่ะ แถมมันเนี่ยยังอัปเกรดตัวเองมีแบบปืนใหญ่พลาสมาด้วยอ่ะ คือแบบตอนเนี้ยฉันกลัวมากๆเลย แล้วดูเหมือนว่า G-Man บอสของเรา Skibidi Toilet ตัวจริงอ่ะ จะยังไม่ตายเหมือนกันนะ ฉันคิดว่าเพราะว่าพวกมันอ่ะ ไปไหนไปด้วยกันตลอดเลย ฉันคิดว่ามันน่าจะยังไม่ตายอ่ะตอนเนี้ยทุกคน ทุกคนฉันจะบอกทุกคนไว้ว่าถ้าฉันตายลงไปอ่ะทุกคนอย่าเพิ่งมาช่วยฉันนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเมืองเนี่ยเต็มไปด้วย Titan Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man ตัวปลอมอ่ะมีเป็นร้อยๆตัวเลย พวกนายอย่าเพิ่งเข้ามาช่วยฉันละกันนะเดี๋ยวฉันจะหาทางออกไป Cameraman หมายเลขหนึ่งอย่างฉันน่ะออกไปได้อยู่แล้วชัวร์ๆไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันออกไปก่อนเลยละกันนะโอเค เหมือนว่าเราจะต้องออกไปทางเดิมนะครับทุกคนนะ ตอนนี้เราได้แจ้งแล้วนะครับทุกคน เราได้แจ้งเหล่า Cameraman ไปแล้วนะครับ ว่าตอนเนี้ยพวก Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man ยังมีชีวิตอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องหาทางออกไปทางเดิมนะครับทุกคนนะ ถ้าเราออกไปทางเดิมไม่ได้นี่เราอาจจะตายแน่ๆเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดีกว่า โอเค ออกไปไปไปอุ้ยโอ้ Titan Doctor Skibidi Toilet ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนดูดิ ตัวมันใหญ่มากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราต้องออกไปซะแล้วทุกคนนะ ต้องรีบหนีออกไป ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมันโอ้โหดูดินั่นมัน Police Dog ไม่ใช่ดิ มันคือตัวอะไรอะตำรวจก็รอเออ เฮ้ยดูเหมือนว่าตอนเนี้ย Cameraman หมายเลขหนึ่งอ่ะจะเข้าไปยังฐานทัพของเหล่า Skibidi Toilet แล้วนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาอ่ะจะจับได้แล้วว่า Titan Doctor Skibidi Toilet อ่ะยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ตัวจริงอ่ะยังมีชีวิตอยู่นายลัสทีวีแมนฉันขอฝากอะไรหน่อยดิรายงานทุกส่วนเลยนะว่าตอนเนี้ย Cameraman หมายเลขหนึ่งรู้แล้วว่า Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet น่ะยังมีชีวิตอยู่นะ ในตอนเนี้ยได้โปรดนายไปรายงานให้ทุกคนทราบหน่อยนะ ในตอนเนี้ยและอย่างหนึ่งอะตอนเนี้ยฉันมีอะไรจะบอกแหละ ตอนเนี้ยดูเหมือนว่าสัญญาณของ Cameraman หมายเลขหนึ่งอะจะหายไปนะสิเขาบอกว่าไม่ต้องไปช่วยเขาแต่ฉันก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่อะในตอนเนี้ยดูเหมือนว่า Cameraman หมายเลข 72 อย่างเราเนี่ยก็ได้แต่รอคอยเขากลับมาแล้วกันนะเขาอาจจะแบบถอดที่ส่งสัญญาณออกไปก็ได้ไม่แน่เหมือนกัน ดูเหมือนว่าตอนนี้นะฮะทุกคน Cameraman หมายเลขหนึ่งจะเจอแล้วนะคะว่า Titan Doctor Skibidi Toilet จะมีชีวิตอยู่แล้วก็ G-Man ด้วยนะ เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขากลับมาเร็วๆแล้วกันนะ หัวหน้า Cameraman หมายเลขหนึ่งรีบกลับมานะพวกเรารออยู่ ในขณะที่ Cameraman หมายเลขหนึ่งรู้แล้วว่า Titan Doctor Skibidi Toilet ยังมีชีวิตอยู่เขาก็ได้หนีออกไป แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เขาได้ถูก Skibidi Toilet ตัวใหม่เข้ามาจัดการแล้วก็ขวางทางไม่ให้เขากลับไป ดูเหมือนว่า Skibidi Toilet ตัวนี้จะเป็น Skibidi Toilet รูปร่างประหลาดแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็น Police Skibidi Toilet ร่างอัปเกรด และแล้ว Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ได้ตายลงไปจาก Skibidi Toilet ตัวนี้ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาตกอยู่ในอันตรายหรือว่าเขา และแล้ว Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ได้ตายลงไป โดยที่เขาถูกใครก็ไม่รู้กำจัดไป น่าจะเป็น Skibidi Toilet ตัวใหม่ที่ถือกำเนิดเข้ามายังเมืองนี้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ร่างของ cameraman หมายเลขหนึ่งจะถูกพวกมันจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วในตอนนี้ดูเหมือนว่าในฐานทัพของเหล่า cameraman พวกเราเหล่า cameraman จะรู้แล้วว่า Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man พวกมันยังมีชีวิตอยู่ พวกเราเหล่า cameraman ต้องระวังมากขึ้นแล้วก็รีบทำการซ่อม Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman เป็นอันด่วนเลยตอนนี้เพราะว่า G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ตัวจริง แล้วก็ Titan Doctor Skibidi Toilet พวกมันยังมีชีวิตอยู่ตามคำสั่งของ cameraman หมายเลขหนึ่งและแล้วสัญญาณของ cameraman หมายเลขหนึ่งก็ได้หายไป ในตอนนี้พวกเหล่า Skibidi Toilet เหมือนว่าจะกลับมาทรงพลังอีกครั้ง และดูเหมือนว่าพวกเราเหล่า cameraman ต้องทำการรับมือพวกมันอย่างถี่ถ้วน เพราะว่าตอนนี้พวกมันกำลังวางแผนชั่วอะไรสักอย่างกันอยู่ศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป พวกเราเหล่า cameraman จะสามารถหยุดยั้งแผนการพวกเหล่า Skibidi Toilet ได้หรือไม่ หรือว่าเมืองนี้จะถูก Titan Doctor Skibidi Toilet แล้วก็ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ร่างอัปเกรด บุกยึดกันแน่นะ พวกเราก็ได้แต่รอดู รอติดตามตอนต่อไป